ก็ได้มาบวงสรวงเพื่อจะได้เตรียมเปิดกล้องในเดือนนี้แหละฮะ
อ่าหลายๆคนรอคอยเพราะว่าค่อนข้างเป็นซีรีส์แปลกใหม่ในแบบวงการเราเลย
ครับผมก็ตั้งใจเพราะว่ายังยังไม่ได้เห็นแบบซีรีส์ในบ้านเราแบบมีซอมบี้จริงจังครับก็เลยแบบอยากจะสร้างเรื่องนี้มาเป็นซอมบี้ไทยเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทางฝั่งของพี่ป๊อปเองรู้สึกไงบ้างคะได้มาร่วมโปรเจกต์กับมันดี
ก็ ตอนแรกไม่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 ค่อยได้รู้จักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอหลังจากที่ได้เรื่องมาแล้วก็ อ่านเรื่องหลาย ๆ อย่างเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานสูงมาก แล้วก็บทเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นบทที่ พื้นๆอ่ะมีการคิดอย่าง หลายรอบมาแล้วแล้วถึงออกมาเป็นบทหนึ่งหนึ่งเรื่องที่ทำให้เราได้อ่านแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออโปรเจกต์ดีๆเราก็อยากร่วมงานด้วย
เรื่องนี้อาจจะต้องวิ่งหนักหน่อยคุณแม่
พี่ไม่วิ่ง
เตรียมตัวยังไงบ้าง
พี่ไม่วิ่ง
เอาไม่วิ่งเลย
เราแจ้งให้ทราบหรือว่า
เราเราแจ้งให้ทราบ
แจ้งให้จังคุณออฟสั้นทราบเหรอ
เป็นประโยค เป็นประโยคบอกเล่า
อ่าว่าไม่วิ่ง
ว่าไม่พี่ไม่วิ่งนะคะพี่วิ่งช้า
แสดงว่าพี่เวียต้องวิ่งแน่นอน
ไม่วิ่งครับ
ไม่วิ่ง
เรื่องนี้ใครวิ่งนะ
ของพี่เวียเป็นไงบ้างเรื่องนี้
ครับ
ก็ติดต่อมา
เหมือนกันกับพี่ป๊อกเลยครับ
ไม่วิ่ง
ก็คือเราเรารู้สึกสนใจในเรื่องของเนื้อบท
ที่
ที่เราไม่ได้เล่าแบบแบนๆผมว่าเป็นซีรีส์ ไม่ยาวแต่เต็มไปด้วยคุณภาพเรื่องของการเล่าเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ย พูดมากไม่ได้ครับ ทุกตัวละครมีความสำคัญเอางี้แล้วกันนะครับแล้วก็ ต้องชื่นชมเรื่องตัวบทจริงๆคือคือพอเราอ่านจนจบก็บอกว่าเฮ้ย
เป็นเหมือนซีรีส์ต่างประเทศดีๆเรื่องนึง
เป็นไงเป็นไง
แต่เน้นย้ำว่า
ไม่วิ่งเพราะหลายคนเพราะว่าพอเป็นพี่ป๊อกกับพี่เวียมาจะต้องเป็นเน้นดราม่าตรงนี้มันจะขยี้แค่ไหน
ดราม่า
จะบอกเพราะว่ามันมันในเรื่องหนึ่งเรื่องมันจะต้องมีหลายรสที่มันจะรวมๆกันอยู่แล้วนะคะมีทั้งเส้นเส้นดราม่าเส้นเรื่องเส้นความสนุกสนานเส้นความรักมันต้องมีแล้วพี่ว่าที่นี่เขาเขียนออกมาค่อนข้างได้ลึกซึ้ง พอสมควรแล้วแต่ละดราม่าเนี่ยมันมีมันมีเหตุ
แสดงว่าพี่ซีกับนิวต้องวิ่ง
อ่ะ
นุ่นนิว
มันถึงคิวแล้วอ่ะดูกระเถิบตัวหนูหนูหนูก็เถิบเข้าไปหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยินอ่ะพี่ซีดู
วิ่งไหม
เราตายนะลูก
เออถ้าไม่วิ่ง แล้วแม่ยอมเลยเหรอ
ผมตายผมยอมวิ่งก็ได้
วิ่ง
งานวิ่งงาน
งานก็ต้องวิ่งในซีรีส์ก็ต้องวิ่ง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเรื่องนี้มันอาจจะต้องแบบไม่ไม่เหมือนเดิมที่ผ่านๆมาเนี่ย
ไม่เหมือนเดิมที่เคยเล่นมาเลยไม่เหมือนสักนิดเลยเป็นแนวที่ไม่เคยเล่นมาก่อนครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆรอให้ถึงวันเปิดกล้องนะครับจะเปิดเดือนนี้แล้วด้วย
เออ ในบทในบทเราจะต้องช่วยกันวิ่งไหมคะสองคนหรือว่าต่างคนต่างวิ่ง
ไม่ได้ช่วยกันแค่สองคนครับช่วยกันเป็นช่วยก็ทั้งหมดเลยครับ ต้องวิ่งทุกคนครับอาจจะยกเว้นพี่ป๊อก
ยกเว้น
แล้วก็อาชา
อาชาวก็ได้วิ่งด้วย
อาชาววิ่ง
ไม่ใช่เหรอ
อาชาวอาชาวรับบทเป็นอะไรคะเนี่ย
อ๋อ เป็นต้นเรื่องของซอมบี้นะว่าเกิดของเรา
นี่อาชาวเฉลย
ก็ของเล่าเล่ามากไม่ได้
ไม่ได้เฉลย
ไปเปิดเรื่องฮะ
อ๋อฉะนั้นก็จะมีสามท่านที่ไม่ได้วิ่ง
ต้องไปดู
ยังไม่แน่ใจ
อาจจะวิ่งเยอะสุดเลยก็ได้
ซึ่งฝั่งนู้นกังวลแล้วว่าอ้าวกูต้องวิ่งหรือเปล่า
วิ่ง
เจนิสยังไง
วิ่งค่ะหนูอ่านบทปุ๊บอ๋อวิ่ง
detail บทอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
อ่ะในส่วนในส่วนของนิ้งเองก็สายนี้อยู่แล้ว
สายวิ่งค่ะ
ตีผีตีอะไรเราผ่านมาหมดแล้ว
ค่ะ
ยังไงเรื่องนี้ยากขนาดไหนคะ
เอ่อนิ้งว่าเรื่องนี้น่าสนใจเหมือนเดิมเนาะเพราะว่ามันมีซอมบี้อะไรนี้ก็รู้สึกว่ามันต้องสนุกมากๆแน่เลยอ่ะเพราะว่าหนูมีเซอร์ไพรส์รอทุกคนอยู่ค่ะในเรื่องนี้
อ่าดรีมดรีมบ้างดรีมบ้าง
ก็วิ่งเหมือนทุกคนค่ะ วิ่งหนักด้วย ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นจริงๆมันคืออย่างที่ทุกคนบอกมันเป็นแบบซีรีส์เรื่องแรกที่ทำเกี่ยวกับซอมบี้อะไรเงี้ยพออ่านบทก็รู้สึกสนใจแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันต้องเป็นอะไรที่แบบเออยิ่งใหญ่อะเราก็เลยรู้สึกดีใจที่ได้มาดู
เออมันจะมีการกลายร่างอะไรใดๆเกิดขึ้นในในเรื่องไหมคะ
เราต้องติดตามค่ะมันจะมีบางคนกลายบางคนไม่กลายหรืออะไรยังไง
เอ้ยยังไงนะ
อยาก spoil ห้าม spoil โดยเด็ดขาด
ใช่
พี่ทอมล่ะคะ
ครับ
เออพี่ทอมยังไงเราทำอะไร
ผมก็วิ่งเหมือนกันแน่นอนฮะจริงๆแบบดีใจมากๆครับที่ได้แบบว่ามาเล่นซีรีส์
ที่ได้วิ่งโห
ที่ได้วิ่ง
ออกกำลังกาย
ใช่ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเป็นแบบซีรีส์ซอมบี้เรื่องแรกนะครับที่แบบได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับพี่ทอมก็คือหายหายไปนานกับการแสดงเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับก็โอ้โหกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเซอร์ไพรส์เลยครับแต่ว่ามาถึงก็ฉีกเลยเพราะว่าต้องเล่นอะไรที่แบบว่าไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
อ่ะแพรวบ้าง
สมๆวิ่งไหมครับวิ่งไหมวิ่งไหม
วิ่งบ้างเดินบ้างแล้วแต่
เออเรามาตัวแม่อยู่แล้ว
ไม่ตายคนแรก
เราตายคนแรกเลยเหรอ
ใครเฉลยไป
spoil เหรอ
เก็บเงินที่แพรวได้เลยนะคะเพราะว่า spoil เรื่องละยังไงยังไงเราเราเป็นยังไง
ก็เป็นยังไงเหรอคะก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ค่ะแล้วก็เป็นซอมบี้เกี่ยวกับซีรีส์ที่มีรสชาติใหม่ๆละกันในประเทศไทยก็น่าจะเป็นรสชาติที่แตกต่าง
อ๋อนะคะทางทางทางพี่ออพอ teaser ออกมาเนอะหลายๆคนเขาก็รอติดตามแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างตอนนี้ยังไม่ได้เปิดกล้องแต่แบบคนอยากดูแล้ว
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยากจะทำมากๆเลยเรื่องนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเตรียมงานเป็นปี แล้วก็ตอนนี้น้องๆก็เวิร์กช็อปกันหนักมาก แล้วก็มีทีมเวิร์กช็อปแบบมากกว่าหนึ่งทีม เพราะว่าการแสดงเรื่องนี้สำคัญมากๆครับ แล้วเราก็ดีใจมากแบบได้ แบบว่านักแสดงตัวท็อปมาเล่นนะครับแบบรู้สึกเป็นเกียรติมาก ก็ยิ่งต้องรู้สึกว่าต้องทำให้ดี ยิ่งกว่าเดิมต้องตั้งใจยิ่งกว่าเดิมเพราะว่ารับปากเขาไปว่าจะทำงานออกมาให้มันแบบ คุ้มกับสิ่งที่เขาแบบว่าตอบรับเราเล่นนะครับ แล้วก็แฟนๆทุกคนด้วยที่เราติดตามตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราปล่อย teaser เล็กมา มาตอนนี้ทุกอย่างเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เหลือแค่เปิดกล้องก็ฝากทุกคนด้วยครับ ปีหน้าได้เจอกันแน่นอนครับ จะได้รู้ว่าซอมบี้ไทยเนี่ยแตกต่างกับซอมบี้อื่นยังไง
นี่
ทันตา
ใช่เขามีคำคมด้วยนะอันนี้ยังไงนะ
คำคม
คำคม
เออ
ที่พี่ที่พี่เติงเขียนบทบอก
คำคม
อ๋อโอเคค่ะ คือ เอาแล้วส่งมาแบบนี้เอาแล้วรันไม่ทันเลย คือไม่หนีจนตัวตายก็ต้องยอมเป็นเพื่อนเอ้ยเป็น
เป็นพวกมัน
เป็นพวกมัน
อ่าก็เดินไปดูว่าใครเป็นประกายร่างเป็นคนแรก
ใช่
เนาะโอเค ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เป็นคนแรกก็ต้องวิ่งนำหน้า
ใช่วิ่งไปก่อนเลย
เราก็เป็นพวกมันแล้วกัน
วิ่งเน้นมากวิ่งมากเหมือนว่า ไม่ใช่ซอมบี้
โยนเลย
โยนเลยแล้วมันสะกิดก่อนด้วยนะวันหลังเตี้ยงหน่อย
ก็เห็นจำได้สุดเมื่อกี้
อินเสิร์ตนะคะ